กายาวาจาจิตตามังวันทานาคาเทียมบดีสีสุนโท เวสุนเทียเทวาปุ เช เมโทติยัมปี กายาวาจาจิตตังมังวันทา นาคาเทียมบดีสีสุนโท เวสุนเทีย เทวาปุ เช เม ตาติยัมปี กายวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาเทมบดีสีสุนโท เวสุนเทียมเทวาปุ เช เมียเมตันจามาลาโพ เปียโย นาคาคันธาปริตัง